มาแล้วสวัสดีนะครับสวัสดีนะครับสวัสดี FC นะครับวันนี้มานอนเมื่อคืนนี้นอนสบายมากครับเราอยู่กันที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับเมื่อคืนนี้นอนในปั๊มรถ camper van จอดตอนนี้กำลังจอดชาร์จแบตเตอรี่แบตลิเธียมอยู่เขาบอกว่าถ้ามาที่นี่ ตอนเช้าๆนะให้มากินก๋วยเตี๋ยวห้อยขา เจ้าดังมี 2-3 ร้านติดกันเลยนะก๋วยเตี๋ยวห้อยขาที่นี่
ค่ะ
ขึ้นชื่อนะมีก๋วยเตี๋ยวมีผัดไทยมีอะไรหลายอย่างตอนนี้เพิ่งจะ8 โมงลูกค้าเต็มร้านเลย8:30
เมื่อเช้าลูกค้ามายืนรอเลยนะคะ
ลูกค้ามายืนรอไอ้เราก็ว่าเราจะมาก่อนเรายังไม่ทันตอนนี้ คนก็ห้อยขากันเต็มเลย
ค่ะ
อาจจะถ่ายบ้างได้บ้างไม่ได้บ้างนะเดี๋ยวแพนให้ดูหน้าร้านเขาหน่อยเนี่ยเป็นก๋วยเตี๋ยวห้อยขามี 3-4 ร้านใหญ่เลยนะ เดี๋ยวเรากินตอนเช้าๆนี่กินก๋วยเตี๋ยวห้อยขากันไหม
อืม ค่ะลองชิมก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวห้อยขา มีชื่อร้านไหมเนี่ย
ร้านริมน่านค่ะ
ริมน่านพิษณุโลกครับไปเดี๋ยวไปนั่งชมบรรยากาศกันข้างในเดี๋ยวให้ดูข้างหลังนิดนึงข้างหลังนี่คือแม่น้ำน่านใช่ไหม แม่น้ำน่านที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับปิงวังยมน่านเนาะไหลลงแม่น้ำเจ้าพระยาไปตามมาดู กินก๋วยเตี๋ยวไหมตอนเช้าเนาะ มาแล้วครับ ก๋วยเตี๋ยวห้อยขาริมน่านจังหวัดพิษณุโลกนะครับนะ บอกเขาบอกออกทีวีทุกช่องอ่ะ นี่ บางร้านเนี่ยเขาติดไว้นะช่อง357 ITV ไม่เคยมา <laughs> แต่ที่นี่มาสวัสดีผู้จัดการส่วนตัวด้วย
สวัสดีนะคะสวัสดี FC ด้วยค่ะวันนี้พามาชิมก๋วยเตี๋ยว
ครับ ก๋วยเตี๋ยวห้อยขาพิษโลกนะร้านริมน่านครับ
ค่ะ เป็นร้านสไตล์ต้มยำนะคะ
คือ เขาเปิด 8:30 ตอนนี้เรามา 8:32 มาก่อนเวลา2 นาที
แต่ลูกค้าก็นั่งรอเต็มแล้วค่ะ
เต็มไหมนะ เดี๋ยวเราไปชิมกันดูมีหลายอย่างมีหลายเมนูครับอันนี้สั่งจานสั่งแบบเต็มๆเลย
นี่จุดตรงนี้มาอันดับแรกก็คือลงทะเบียน
ลงทะเบียนเช็คอินนะ ครับ
เอาสุภาพรเหมือนกัน
คนที่สองก็สุภาพรเหมือนกันครับ ก่อนเข้าร้านเขาเธอก็ต้องเปลี่ยน
ต้อง
เธออยากได้รองเท้าใหม่เธอก็เอาไปไว้
ไม่เปลี่ยนค่ะ ต้องถอดรองเท้าไว้ก่อนนะคะ แอบโอ
ใครอยาก้ได้คู่ไหนก็
สุดยอดสุดยอด
เลือกเอาเลยนะ
หยิบไปเลยนะคะตอน
ตอนขาลงมา ไป
มา
สั่งมาเลยมาที่นี่ลูกค้าต้องสั่งอะไรครับ
อ่า
เอาผัดไทยอีกจานหนึ่งแล้วก็เส้นเล็กต้มยำสองเนาะ
ต้อง บินสีขาวเนาะ
มาดูราคาอาหารที่นี่นะครับ ก็คือมีสามบินในอันเดียวนะคือใครมาก็จะมีหลากหลายเมนูให้ไปชิมครับก็ไม่แพงครับ40อันนี้เป็นออเดิร์ฟนะครับ
สีฟ้าเป็นออเดิร์ฟ
อันนี้เป็นน้ำ
เมื่อกี้เห็นที่เขาโปรโมทมันมีอะไรเต้าหู้ทอดอะค่ะลองชิมดูไหม
คนละร้านมั้ง
อันเดียวกันนี่ไงเต้าหู้ทอด
ก๋วยเตี๋ยวที่นี่ก็40 บาทเองครับนะ ถ้าเขาบอกกินผัดไทยแล้วก็เอาเส้นเล็กต้มยำเมื่อกี้ เส้นเล็กต้มยำสุโขทัยแต่ขายอยู่พิษณุโลกเนาะ <laughs> สั่งเลยเดี๋ยวรอดูหน้าตาครับที่นี่ถ้ามาสายกว่านี้คงจะเต็มกว่านี้เยอะเนาะ เตครับตอนเที่ยงนี่คือเต็มเนาะ แน่นเลยครับตอนเที่ยงครับ โอ้ถึงว่าถ้าล่างมีบัตรคิวต้องใช้บัตรคิวเนาะ ครับ ที่นี่ถ้ามาตอนเที่ยงต้องใช้บัตรคิวนะครับบอกไว้ก่อน
โอเค
มีโอเลี้ยงไหมครับ
นี่ไงหนูทำให้ละ
ถ้าพี่เพื่อนๆมาตอนเที่ยงนะจะบอกให้ที่นี่คือ เขาบอกต้องใช้บัตรคิวต้องใช้บัตรคิวในการ
ค่ะ
ขึ้นมากินนะก็คือเป็นร้านเด็ดแล้วข้างหน้าเรานี่คือเป็นวัดดังวัดอะไรนะพระศรีมหาธาตุอะไรเงี้ยเป็นวัดใหญ่วัดดังมาก
ค่ะ คือคุณมาไหว้พระสักการะเยอะมากเลยค่ะ
ไหว้พระกันครับ เราเขาก็มาชิมบรรยากาศของริมน้ำน่านอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะได้เห็นน้ำน่านสวยๆก็ดีเดี๋ยวกิน ก๋วยเตี๋ยวห้อยขาเสร็จเราก็จะไปไหว้พระกันต่อเพื่อเป็นสิริมงคลนี่ ตรงนี้ได้ครับตรงนี้แสงกำลังสวยครับขอบคุณครับ ก็ ลองแวะมาชิมกันดูมีแต่มี 3-4 ร้านนะ แต่ก็น่ามาครับ คือมา พิษณุโลกมาหลายครั้งมากแต่ไม่รู้มันอยู่โซนนี้คือบอกเลยว่าจังหวัดพิษณุโลกนี่ใหญ่กว่าเชียงรายไหมถือว่าใหญ่ไหม
ใหญ่ๆค่ะเพราะว่าที่เรา
เนาะ
มาครั้งก่อนเรายังไม่เคยมาจุดนี้
คือเรามาบางทีถ้าสมมติมาจากกรุงเทพเนี่ยผมก็อาจจะมาเส้นเขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่ามันเป็น อะไรอะถนนสายเลี่ยงเมืองสายอะไรเงี้ยแล้วเราก็เข้าจังหวัดอื่นไปเราไม่ได้อยู่ในจังหวัดพิษณุโลก
อ่าใช่ใช่ใช่
พอเรามาถึง วันนี้เราตั้งใจที่มาพักที่นี่จริงๆนะ มันก็เลยอุ้ย ร้านอาหารเยอะมากที่ท่องเที่ยวมากสถานที่สำคัญเยอะแล้วก็มีทั้ง เขาเรียกว่าอะไรอะเวลาเราไปแคมปิ้งอะไรก็มีเยอะเป็นอุทยานเป็นอะไรก็มีเยอะมาก
ค่ะ
ที่พิษณุโลกนี่ ก็น่าค้นหาเยอะครับ
แหล่งท่องเที่ยวเยอะแล้วก็ที่เที่ยวก็เยอะค่ะที่กินก็เยอะอ่า
ครับ อยู่ที่นี่ 3 วัน 3 คืนก็ได้
ได้ ขอบคุณค่ะ
ก็คิดถึงพี่กบนะพี่กบเพื่อนของนาโจ้แต่ว่าตอนนี้พี่กบไปเที่ยวหลวงพระบาง
อ่านาโจ้ ค่ะตามรอยลุงเด่นอยู่ <laughs>
พี่กบไปตามรอยลุงเด่นอยู่พี่กบก็บอกถ้ามาพิษณุโลกก็มาแวะมาทักหาได้
อ่า
ก็เป็นบรรยากาศของการ มาเที่ยวที่นี่ครับเดี๋ยวสายๆผมมีนัดกับร้านเด็ดตามไปดูได้ในช่องลุงเด่นอีกรอบหนึ่งนะครับวันนี้ก็เดี๋ยวกินก๋วยเตี๋ยว มาแล้วชาน่ากินเห็นไหม
อ่านี่โอเลี้ยงของลุงเด่น
ชามีโอเลี้ยงมีชาเย็น เมนูอาหารที่นี่ก็ถือว่าใช้ได้ครับกาแฟโบราณ25 บาท น้ำลำไย20 บาทน้ำดื่ม10 บาท
ค่ะ
น้ำแข็ง2 บาท เมนูนี่40หมดเลยมีบะหมี่ต้มยำห้อย
เพิ่มไข่อาจจะ ค่ะ
ไข่เป็น55นะครับ ที่เหลือก็ แพงสุดร้านนี้ก็เป็นเส้นจันทร์ผัดไทยกุ้งสด60 บาทใส่กุ้งสดนะ60 บาทก็ถือว่า ราคาใช้ได้ก็อร่อย แต่อร่อยไม่อร่อยต้องรอชิมแต่ว่าคนที่นี่ถ้ามาตอนเที่ยงใช้บัตรคิวด้วยกัน
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวรอดูหน้าตาอาหารเรา โอ้ มาแล้วมาแล้วพี่น้องนี่ ก๋วยเตี๋ยวต้มยำถ้ามาที่นี่เขาต้องสั่งกินก๋วยเตี๋ยวต้มยำสุโขทัยนะครับ มีหมูแดงโอ้หอมมาก จะได้เลยนี่ มาละเมนูแรกเราเมื่อกี้สั่งผัดไทยได้ไหม
ไม่ได้สั่งผัดไทยนะคะสั่งลูกชิ้นลวกแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรนะ เต้าหู้ทอด เห็นเขามากินกับต้มยำ
อ๋อโอเค ลองชิมดูน้ำซุปหน่อยนะพี่ชิมดูไหมให้เธอชิมดูก่อนก็ได้เธอชิมหน่อย
อ่ะให้ลุงเด่นชิม
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำนี่40 บาทครับ ดังของที่นี่
พี่กบน่าจะนะพี่กบน่าจะ
น่าจะเคยมาใช่ไหม
ค่ะ
ที่จริงที่เราว่าเราจะไปทำสวนหลังบ้านเราถ้าเรามีไม้เหลือพอทำอย่างนี้สวยนะเนาะ
สวยสวย
เออ นั่งของเขากินก๋วยเตี๋ยวห้อยขาของเรากินอะไรอ่ะ เชิญนะเลยไปกินอะไรห้อยขาดี
น้ำชา
เออกินน้ำชาห้อยขา
อืม ไม่ต้องปรุงเลยค่ะ
เป็นยังไง
เนี่ยอร่อยแล้วค่ะ ถ้าคนชอบเผ็ดอีกก็ใส่เผ็ดอีกไปเพิ่มก็ได้
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำที่นี่เขาใส่ถั่วฝักยาวด้วยเป็นแบบสูตรต้มยำนี่เนาะ
ค่ะ นี่ มีถั่วฝักยาว มีถั่วบด อร่อยค่ะลุงเด่นชิมดู
โอเค
อ่ะให้ลุงเด่นชิมดูค่ะ
อ่ะชิมดูหน่อยครับโอ้ใส่มีถั่วมี ถั่วนี่แหละแปลกเพิ่งเคยได้กินแล้วเนี่ยที่มันใส่ถั่วอย่างเงี้ย ไม่ต้องปรุงนะมีความเปรี้ยวต้องใส่มะนาวหน่อยเปรี้ยวๆแล้ว
ค่ะ ออกหวานนิด
เผ็ดๆปรุงให้แบบถูกรสชาติถูกปากเราเลย
ๆค่ะ
ใช้ได้ครับ ก๋วยเตี๋ยวต้มยำก็จะใส่ชีฝรั่งหั่นบางๆเวลากัดชีฝรั่งเข้าไปแล้ว หอมขอชิมดูเส้นก่อนนะ กินข้าวเสร็จเดี๋ยวไปไหว้พระกันครับพี่น้อง วัดใหญ่ด้วย ที่เยอะมากเมื่อคืนเราไปนั่งกิน คลิปก่อนหน้าของน้องฝ้ายเราไปนั่งกินข้าวริมน้ำน่านฝั่งนู้นอ่ะ
ค่ะ
หาร้านอาหารไม่ค่อยจะเจอพอออกมาแล้วก็เราไป
ค่ะ
search ออกไปที่หนึ่งโอ้โหมีชุกี้ชาบูมีแบบเยอะมากแต่ว่า
คือขับรถไปอีกนิดเดียว
นะ เส้นเหนียวนุ่ม
ค่ะ
พี่เคยไปกินก๋วยเตี๋ยวลิ้นวัว ที่จังหวัดลำปางอะไรนั่นน่ะเส้นเหนียวนุ่มแล้ว
ค่ะ
ขอบคุณครับ มาแล้วลูกชิ้น โอ้
นี่
นี่น่ากินไหม นี่เต้าหู้เนาะแล้วมีน้ำจิ้มแจ่วให้ด้วยแล้วนี่เป็นลูกชิ้น
เต้าหู้ ค่ะ
มีน้ำจิ้ม
นี่
ซีฟู้ดให้
มาต้องลองสั่งเลยค่ะและอีกอย่างหนึ่งที่แนะนำคือผัดไทยใช่ไหมคะ
ครับ ผัดไทยกุ้งสด เมื่อกี้ถึงไหนแล้วเรื่องร้านอาหาร
อ่าลิ้นวัวลิ้นวัว
เยอะ เราก๋วยเตี๋ยวลิ้นวัว ผมซื้อเส้นแบบนี้เอาไปให้ร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วเชียงราย
ติดใจกันเลยค่ะ
ไม่ติดใจ
ฮะ
คือเพราะว่าจริงๆเส้นบ้านเรามันคนละบริษัทใช่ไหม
อ่า
มันกัดแล้วมันขาดปุ๊บมันเป็นผงผมบอกมันไม่นุ่มแบบนี้ เราซื้อเส้นนี้ไปพอไปถึงที่ เชียงรายเอาไปให้พี่นิดเขาขายเขาบอกลูกค้าชอบของเชียงรายคือกัดแล้วก็มันไม่เหนียวนุ่มนะมันกัดปุ๊บมันขัดมันแบบแข็งๆมองไม่ถูกแต่ว่าแต่แล้วแต่ความชอบอ่ะ
เขาไม่เคยกินอย่างนี้เหรอ
แต่อย่างนี้บ้านเราไม่มีขายนะ ใช่ไหมเส้นอย่างเงี้ย
สงสัยไม่ชอบเลยไม่ขายกันหรือเปล่าแต่เราว่ามันอร่อยนะ
อืม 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 นุ่มเหมือนกินวุ้นเส้นอ่ะนุ่มๆ ผมชอบสไตล์นี้ แต่ว่าไม่ใช่ที่เชียงรายที่เชียงรายแหละ ที่แถวเวียงเชียงรุ้งอ่ะเขาขายกัน มันก็จะมีเจ้าใหญ่ที่ขายในตลาด มันก็อร่อยไปอีกแบบหนึ่งแต่อันนี้เหนียวนุ่ม
อ่ะชิมลูกชิ้นให้ดูหน่อย
อืม อืมเต้าหู้เหรอ
เต้าหู้ค่ะ
นี่เป็นพี่แจ่วพริกป่น
ค่ะ
อันนี้น่าจะเป็นจุมากกว่า
น่าจะเป็นน้ำมะขาม
น่าจะเป็นจุเหมือนเต้าหู้เหรอ
เป็นยังไง
หวานหวานจานนี้หอมมากเลย
เต้าหู้ใช่ไหมคะ
นุ่มอร่อยอร่อย
อ่ะลูกชิ้นหน่อยลูกชิ้นเป็นยังไง
จิ้มหน่อย ลูกชิ้นนี่ก็จิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ด เด้งครับน้ำจิ้มอร่อย ก็ได้ครับ นะเดี๋ยวตั้งกล้องกินกันเลย เอามาพี่น้องก็ ก๋วยเตี๋ยวห้อยขา
มาชิม
อันนี้ชิมใส่หมดแล้วเนี่ย ยังไม่ได้กินเลยหมดแล้ว ก็พอดีอยากกินตอนเช้าอยากกินอิ่มเยอะ
อืมอร่อยค่ะเนี่ย เต้าหู้อร่อย
หอมแบบต้องหุ่นแบบเน้นๆเนาะ
อืม น้ำจิ้มก็จะมีน้ำมะขามมีพริก
พริกป่น ถั่วลิสง
หอม
แล้วก็มี
อืม อร่อย อร่อย ขอกระดัก ได้นะอร่อยเนาะ ลูกชิ้นก็อร่อยมาก ลูกชิ้นแบบเขาเด้งดี
ปกติก๋วยเตี๋ยวนี่ที่จริงเขากินตอนสายๆหรือว่าตอนเที่ยงๆไหมก๋วยเตี๋ยวเนี่ย เขาจะไม่ค่อยกินตอนเช้านะหรือว่าแล้วแต่คนชอบ ส่วนมากพี่เคยกินก๋วยเตี๋ยวตอนบ่ายสองตอนบ่ายโมงอะไรเงี้ย <laughs> วันนี้8 โมงกินก๋วยเตี๋ยว
ตอนเช้าก็มี
แต่ก็คงถูกใจหลายๆคนอ่ะ
โอ้ต้องมาค่ะร้านนี้ต้องมาชิมให้ได้คือ <coughs> ถ้าเรามาจาก เชียงรายหรือว่าได้มาพักแถว เมืองพิษณุโลกเนาะ
เมื่อกี้ถามพี่ที่เขาขายลอตเตอรี่อยู่เนี่ยเขาบอกว่า ร้านเนี้ย พระองค์ท่านมาชิมทุกปี เวลาท่านมาพระมาไหว้อะไรพระแถวนี้ก็จะมาเสด็จ มาฉันที่นี่มาฉันไหมเขาเรียกนี่
มาทาน
ไม่ได้ทานหรอก
เหรอ
มาเสวย
อืม
มาเสวยก๋วยเตี๋ยวที่นี่
เหรอถ้าสับก็เป็นเนาะ อืม อืม อืม
ไม่ต้องทาเผื่อ
มันเป็นหมดแล้วอ่ะ นี่เป็น ลูกชิ้นลวกจิ้มเนาะ อืม
เวลาไปกัดไปโดนถั่วลิสงก็มันๆเลยเนาะ เจริญอาหารครับ
น้ำซุปหอม
คืนนี้เดี๋ยวเย็นนี้กินข้าวเสร็จไม่ใช่วันเดียวตอนเนี้ยสายกินข้าวเสร็จก็ไปทำการบ้านหน่อย คืนนี้เราจะไปพักอุทยานที่จังหวัดพิษณุโลกขออยู่พิษณุโลกอีกวันหนึ่งก่อน
คือยังเที่ยวไม่ คือปกติเรามาก็มันอยู่ที่จุดนั้นเนาะ
คือถ้ามาจาก
พอได้เข้ามาเจอข้างในแล้วก็โอ้หนีไม่ออกค่ะที่เที่ยวเยอะมาก
คือถ้ามาจากเชียงรายเนี่ย จะมานอนพิษณุโลกเนี่ยมันก็ดูใกล้ไปครับส่วนมากก็ไปนอนนครสวรรค์แต่เวลาจะไปกรุงเทพอ่ะ ก็คือ ส่วนมากก็จะผ่านจังหวัดนี้ไปก่อนเพราะว่าเราจะไปกรุงเทพถ้าพักนี่ก็ต้องเดินทางอีกพรุ่งนี้ จากนี้ไปกรุงเทพอีกวันนึงมันก็ไกลกันไปนอนนครสวรรค์ก็ใกล้ละอะไรอย่างเงี้ย
ก็จะใกล้แล้วใช่ไหม
ผมก็ขับรถมาจากกรุงเทพ ผมก็นอนในนครสวรรค์แล้วอีกวันขับจากนครสวรรค์ขึ้นเชียงรายอย่างเงี้ย ก็เลยเป็นจังหวะ จังหวะเขาไม่ค่อยได้พักโซนนี้ วันนี้ก็ตั้งใจละ เรามาพักดู จริงๆถ้าจะให้ทั่วนี่ก็ สัก3 วันเนาะ ร้านอาหารเยอะ
อาหารเยอะที่กินที่เที่ยวเยอะค่ะ
เยอะ ใหญ่
ตลาดก็เยอะนะลุงเด่น
แค่ตลาดรางรถไฟเมื่อวานนี้ก็ของเยอะแล้ว
<laughs> ตลาดก็เยอะด้วยค่ะ
อยู่ใกล้ๆกันหมดเลยตลาดเทศบาล4ก็อยู่ใกล้ๆกับตลาดเทศบาล6เปิด24 ชั่วโมง ตลาดรางรถไฟ
อีกอย่างหนึ่งคือบอกคือ อาหารรสชาติกับข้าว ตั้งแต่ที่เรามากินอ่ะ อร่อยทุกร้าน เนาะ
ตั้งแต่มานี่นะ ขนาดเมื่อวานกินอันนั้นน่ะ
กินอะไรเนาะ
แกงเขียวหวานที่ขาย
ค่ะค่ะ
ข้างทางขายรถเข็นยังอร่อย
ขายในตลาดอืม อืม เป็นครั้งแรกหรือครั้งที่สองเนี่ยกินก๋วยเตี๋ยวหมดถ้วย
อร่อย ถูกใจ ต้องนั่งห้อยขาเนาะถ้ามานั่งพับเพียบกินก๋วยเตี๋ยวนี่
จบข่าว
อร่อยครับก็
ทุกโต๊ะถ้าสังเกตดูดีๆเมนูนี้จะมีทุกโต๊ะเลยค่ะ
มันชื่ออะไรเนี่ย
เต้าหู้ เต้าหู้ลูกจิ้มค่ะ เต้าหู้ทอดลูกจิ้มค่ะ
เต้าหู้ทอดลวกจิ้มเนาะ
อันนี้ขยับไปก่อนหมดละ มีทุกโต๊ะจริงๆนะ
จะไปทำ เขาก๋วยเตี๋ยวห้อยขาใช่ไหม ของเราเป็นนั่งดื่มชาห้อยขา แล้วหันหน้ามองไปมองที่ทุ่งนา
ดูเป็ดดูไก่ดูปลาใช่ไหมของเรา
ดูไปดูปลา แต่ชนแก้วกันยากหน่อยนะ
เป็นไร
มันอยู่นู่นอ่ะนู่น มันไม่ได้หันหน้าหากันไง
อืม ชาดำ
ออกแบบให้มันห้อยขาไปทางนี้ด้วยเนาะ แล้วออกไปทางนี้ด้วย คือทุกที่ห้อยขาหมดอ่ะแต่ห้อยไปทางนี้ อันนี้ก็มองไปทางนี้อันนี้ก็มองไปทางนี้ ก็น่าจะดีอยู่ อ่ะเดี๋ยวกิน ข้าวอีกแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวจะพาน้องพายไปไหว้พระ
ไหว้พระสักหน่อยเนาะ
หน่อยนะเพื่อเป็นสิริมงคลครับแล้วเราก็จะเดินทางกันต่อตอนเที่ยงมีนัดอยู่ครับพี่น้อง
ได้มาถึงที่ละ ค่ะ
สุดยอดครับ มาแล้วครับดูราคาเมนูเราหน่อย ก็195 บาทเองครับเต้าหู้ทอด35ลูกชิ้นลูกจิ้ม40ชา20 20ก๋วยเตี๋ยว80โอ้ก็ไม่แพงนะโอเคไป
แม่ค่ะโอเคค่ะได้กินตั้งหลายอย่าง
มาแล้วครับพี่น้องกินก๋วยเตี๋ยวกันเรียบร้อยก็เดี๋ยวมาไหว้พระเพื่อเป็นสิริมงคลเนาะ
ค่ะ
อะไรเนี่ยไม่รู้
อันนี้เป็นเสา
พระอัฏฐรส
อะไรสักอย่างเนี่ยค่ะเสาไม้ค้ำยัน ตั้งแต่สมัยไหน
<laughs> เป็นโบสถ์เก่ามั้งเนาะสมัยก่อน
ค่ะ
แต่ว่าพระพุทธชินราชอยู่ตรงนู้นนะครับคนมาเต็มเลยมาไหว้มาพิษณุโลกก็
โอ้เก่าแก่มากเลยเนาะ
ต้องมาไหว้พระพุทธชินราชนะ
ค่ะ ก็ FC ได้มาก็แวะมาไหว้พระ ตรงนี้แล้วก็ไปกินข้าวก่อนก็ได้หรือว่าไปกินข้าวแล้วก็แวะมาไหว้พระก่อนนะคะ
ครับ ครับมาทำบุญเสร็จแล้วก็ไปกินข้าวก็อร่อยอร่อยไปเราไปไหว้พระพุทธชินราชแล้วเราก็จะเดินทางกันต่อ
ค่ะ ค่ะ
ไปเลย น่าจะเป็นเสาวิหารเนาะตรงนี้เนาะ เสาวิหารเก่า
ตั้งแต่สมัยสุโขทัยนู่นลุงเด่น <laughs> น่าจะเป็นอะไรสักอย่าง
สมัย โอ้โห เป็นบุญมากมากนะวันนี้ได้มาไหว้พระพุทธชินราช
ค่ะ ค่ะก็
ถึงที่เลย
เป็นสิริมงคลกับชีวิตมากเลยค่ะ
ครับ
ก็
คนเยอะมากพี่น้องก็
ครั้งหนึ่งในชีวิตที่ได้ มาเห็นแบบภาพแบบนี้เนาะลุงเด่นเนาะ ข้างในสวยมาก
สวยมากครับก็เป็นครั้งแรกขณะที่ได้มาที่นี่ไหนๆก็มาวันนี้ก็เป็นสิริมงคลดีมากครับเดี๋ยวไหว้พระ ไหว้เจ้าเสร็จแล้วก็จะเดินทางกันต่อนะก็จะได้เดินทางปลอดภัยเนาะ
จ้า ค่ะวันนี้ก็ชวน FC มาขอพรแล้วก็มาไหว้พระด้วยกันนะคะ
ครับ มาทำบุญเผื่อ FC แล้ววันนี้นะก็
จ้า
ไหว้พระไหว้เจ้าไหว้อะไรก็ทำบุญเผื่อ FC ด้วยแหละ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ไปเดี๋ยวไปไหว้พระก็เดินทางกันต่อเลยเนาะ
จ้า
เดี๋ยวก็จะเดินทางกันแล้วเนาะ
ค่ะ
ก็ได้มาไหว้พระเป็นที่เป็นสิริมงคลกับเราแล้วเป็นครั้งแรกครับที่ได้มาไหว้พระพุทธชินราชถึงที่นี่เลยนะครับ ไปกันแล้วคนเยอะมาก ทำบุญเสร็จก็มาหาช็อปตรงนี้มีตลาดของถูกนะ
เป็นสินค้า
โอท็อป
โอท็อป
มาที่พิษณุโลกก็ต้องกินกล้วยตากไหมที่นี่12กล่อง100เอง ก็
ขายดีมาก
เราเดี๋ยวจะเอาไป12กล่องมีแบบให้ชิมด้วยนี่แล้วของซื้อของฝากข้างในมีของฝากเยอะมากนี่
ค่ะ
12 กล่อง 100จ้ะ
12 กล่อง100เยอะมากเดี๋ยวดูนะครับ
จ้า
เดี๋ยวแม่เขาดูถุงหนึ่งเขาดูอันหนึ่ง
ได้เลยค่ะ
12กล่อง มันตกกล่องกี่บาทครับอย่างนี้
ตกไม่ถึง10 บาท
ไม่ถึง10 บาท
ไม่ถึง 10 บาท8 บาทครับเนี่ย แล้วผมเป็นคนชอบกินอยู่
ก็ถือว่าโอเคนะ8 บาทได้เยอะด้วยลุงเด่น
12ของฝากเยอะมากหมูฝอยหมูยองของ
อันนี้6 กล่อง 100
อย่างนี้6 กล่อง100 10 กว่าบาทก็พอซื้อกินบางที่35นั่นนะ
มีมะขามเชื่อมมีโอ้เยอะแยะ
มีทุกอย่างอ่ะ นี่ก็ตลาดใหญ่มากด้วยหมูฝอยหมูแผ่นหมูหยอง นี่ครับ
ทอดเมี่ยงสดมี
เมี่ยงทอดเมี่ยงสด กระเทียมแล้วมันไม่แพงที่นี่ราคามันซื้อได้เลยครับ
หมูยออะไรก็มี
หมูยอมะขามแช่อิ่ม ครับ
คือมาซื้อก็แวะชิมได้ว่าอร่อยไม่อร่อยนะ
ชิมได้ โอเคไป
แม่ค้าใจดีด้วยไป
อิ่มท้องอิ่มบุญอิ่มของฝากให้ถูกนะ ถ้าเป็นเราไม่ตากขายนะเนี่ย กล้วยแพงนะอันนี้ 12กล่อง100เดียว
นี่ รับไปขายได้นะคะเนาะ รับไปขายได้
เอาไปขายกล่อง 15ก็ยังซื้อเคยซื้อกินนะ 15-20 บาทนะเล็กเนี่ย
ค่ะ แล้วก็คุณภาพดีด้วยค่ะลูกสวย
บางที คือบางทีเราเดินทางเนี่ยก็กินรองท้องได้นะสบายเลยอย่างเงี้ย
แพ็กเกจิ้งสวย ค่ะ
นะวันนี้แดดดีครับชาร์จแบตโซลาร์เซลล์ได้เต็มเลยเมื่อคืนก็นอนเปิดแอร์มา2 คืนเลยนะ วันนี้ก็เปิด ก็น่าจะได้แต่ว่าคืนนี้จะขึ้นอุทยานครับแต่ว่าจะเป็นอุทยานไหนยังไม่แน่ใจเดี๋ยวตอนเที่ยงผมมีนัดอยู่ นะ ไปนะครับก็ มาเที่ยวกันครับดูลูกศิษย์ลูกหาครับ
2-3 ลานอ่ะเต็มหมดเลย
2-3 ลานจอดเต็มหมดเลย อ้าว เก็บข้าวเก็บของก่อน
ไป
เสร็จแล้ว
ไปกันหรือยังเหมือน
ไปแล้วเดี๋ยวไปหาที่ไหนเย็นๆเราไปนั่งตัดคลิปกันไหม
ค่ะ
เพราะว่าตอนกลางคืน มันจะช้า เดี๋ยวนั่งตรงนี้ก็ไม่ร้อนนะเนาะ
ก็
เปิดประตูเอาอย่างเงี้ยแล้วก็นั่งตรงนี้พัดลมได้นะ นี่แบตเตอรี่ขึ้นมา ถ้ามัน13กว่านี่มันเหลือเฟือครับ
ตอนนี้ได้เท่าไหร่
13.2 ละ ก็เหลือเฟือ
ไปจะตรงนี้หรือว่าไปที่ร่มๆหน่อย
แต่มันก็ไม่ร้อนนะ
จะไปจอดที่ปั๊มไหมจะได้เข้าห้องน้ำอะไรด้วย
โอเคได้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับลุงเด่นกับผู้จัดการส่วนตัวขอตัวไปนะครับพี่น้องใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ
ค่ะขอบคุณ FC นะคะที่เข้ามาติดตามชม
คืนนี้ไปหานอนอุทยาน ต้องรีบออกไปหน่อยตอนนี้ 10 โมงกว่าละถ้า4 โมง 5 โมงขับรถอีกสัก100 กิโลไปหานอนวิวสวยๆไปดูทะเลหมอกที่พิษณุโลกกันเนาะ
ค่ะ
จะไปที่ไหนเราติดตามเจอกันคลิปหน้านะครับพี่น้องใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ ไป